ธานในพิธี ท่านอนุพงศ์สุขสมนิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ นางชุติมาจันเทศ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ สิบ นครราชสีมา นายขัตติยาชัยมณี วัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวปราณีสุประโคน เจ้าหน้าที่อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ ในนามอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการบรรยายทางวิชาการภายใต้ชื่อ กลุ่มเทวสถานปราสาทพนมรุ้ง ปราสาทเมืองต่ำ และปราสาทปลายบัด สู่มรดกโลกค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงพิธีการ ดิฉันขออนุญาตแนะนำผู้บริหารสำนักสิบ ผู้บริหารกรมศิลปากรสำนักสิบนครราชสีมา ลำดับแรก ท่านผอ.ชุติมาจันเทศ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่สิบ นครราชสีมาค่ะ ท่านหัวหน้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติมหาวีระวงศ์ ท่าน ท่านหัวหน้าชูศรีเปรมสะน้อยค่ะ ค่ะ ผู้อำนวยการกลุ่มอนุรักษ์โบราณสถาน คุณชำนาญกฤษณสุวรรณค่ะ และท่านสุดท้ายหัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง นายพนุวัฒน์เอื้อสามานค่ะ ค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดการจัดงานในครั้งนี้ เพื่อเป็นการสร้างเสริมความรู้ความเข้าใจ ในกระบวนการนำเสนอแหล่งโบราณสถานสู่มรดกโลก แก่บุคลากรหน่วยงานราชการในจังหวัดบุรีรัมย์ และประชาชนที่สนใจ อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง ภายใต้การดูแลของสำนักสิบนครราชสีมา จึงได้จัดโครงการบรรยายทางวิชาการครั้งนี้ขึ้นค่ะ สำหรับกำหนดการในครั้งนี้จะเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกา เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นช่วงของพิธีการเปิด และ สิบสามนาฬิกาสิบนาทีเป็นการบรรยายเรื่องมรดกโลกคืออะไร มีประโยชน์อย่างไร โดยท่านดร.วสุโปสยานันท์ค่ะ อันนี้ก็จะบรรยายตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสิบนาทีเป็นต้นไปนะคะ บัดนี้นะคะได้เวลาอันสมควรแล้วเราจะเข้าสู่ช่วงพิธีการเปิดโครงการบรรยายทางวิชาการ กลุ่มเทวสถานปราสาทพนมรุ้ง ปราสาทเมืองต่ำ และปราสาทปลายบัดสู่มรดกโลก โอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านอนุพงศ์สุขสมนิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ ที่บริเวณโต๊ะด้านหน้าเวทีค่ะ เพื่อรับฟังการกล่าวรายงาน ความเป็นมาของโครงการโดยนางชุติมาจันเทศ ภัณฑารักษ์ชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ สิบสอง เอ้ย ที่สิบ เรียนเชิญค่ะ
นมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ ดิฉันนางชุติมาจันเทศ ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมาย รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่สิบ นครราชสีมา มีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการบรรยายทางวิชาการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งในวันนี้ ปราสาทพนมรุ้ง มีลักษณะเป็นเทวสถานในวัฒนธรรมเขมร สร้างขึ้นจากคติความเชื่อในการก่อสร้าง โดยลักษณะเป็นการจำลองจักรวาล เปรียบเป็นดังที่ประทับวิมานของพระศิวะมหาเทพ บนเขาไกรลาสตั้งอยู่บนยอดเขาพนมรุ้งที่ดับสนิท ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่ดับสนิท ในส่วนนี้กรมศิลปากรได้มีการดำเนินงานอนุรักษ์โดยได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาตินะคะ ตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด และได้มีการดำเนินงานศึกษาค้นคว้าวิจัยทางโบราณคดีโดยการขุดค้นขุดแต่งแล้วก็บูรณะเป็นให้เป็นโบราณสถานด้วยเทคนิคอนาติโมซิสเป็นแห่งแรกนะคะ และได้มีการดำเนินงานเป็นอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งอย่างเป็นทางการในปีในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นองค์ประธานในพิธีเปิด ในบริเวณนี้ยังมีโบราณสถานที่อยู่รอบนอกอีกนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของบารายหนองบัวลาย กุฏิฤาษีหนองบัวลาย ปราสาทเมืองต่ำ กุฏิฤาษีเมืองต่ำ แล้วก็กุฏิฤาษีโคกเมืองนะคะ แล้วก็ในลักษณะนี้ก็จะมีสะพานขอมอยู่ด้วยนะคะ รวมทั้งโบราณสถานที่ตั้งอยู่บนยอดเขาไปบัตรอีกสองแห่งก็คือปราสาทไปบัตรหนึ่งและไปบัตรสอง รวมทั้งโบราณสถานปราสาทบ้านบุซึ่งมีลักษณะเป็นธรรมศาลา เหล่านี้เป็นโบราณสถานที่กรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมได้ตระหนักเห็นคุณค่าความสำคัญนะคะ จึงได้นำเสนอขึ้นเพื่อที่จะเป็นการเชิดชูมรดกทางศิลปวัฒนธรรมของชาติสู่สากลนะคะ โดยในปีที่ผ่านมานะคะก็ได้นำเสนอโดยผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรี และได้รับการรับรองไว้ในบัญชีรายชื่อเบื้องต้นของมรดกโลกนะคะ ในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลก สมัยสามัญครั้งที่ สี่สิบสาม ณ กรุงบากู สาธารณรัฐอาเจนไบจานนะคะ ในส่วนนี้เพื่อเพื่อเพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจและการรับรู้ในกระบวนการนำเสนอ ให้แหล่งมรดกทางวัฒนธรรมสู่มรดกโลกแก่บุคลากรในทุกภาคส่วนของจังหวัดบุรีรัมย์อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งสำนักศิลปากรที่สิบนครราชสีมาจึงได้กำหนดจัดโครงการบรรยายทางวิชาการประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในหัวข้อกลุ่มเทวสถานปราสาทพนมรุ้งปราสาทไปบัตร และปราสาทเมืองต่ำสู่มรดกโลกนะคะโดยโดยได้มีการเชิญวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ จากในส่วนของสำนักสถาปัตยกรรมกรมศิลปากรนะคะ ในส่วนนี้ สำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นการบรรยายเป็นครั้งแรกในหัวข้อเรื่องมรดกโลกคืออะไรมีประโยชน์อย่างไรและต้องทำอย่างไร ให้พนมรุ้งจึงจะได้เป็นมรดกโลกบรรยายบรรยายโดยดร.วสุ โปชยนันท์นะสถาปนิกเชี่ยวชาญจากสำนักสถาปัตยกรรมกรมศิลปากรนะคะ ในส่วนนี้มีผู้เข้าร่วมการอบรมประมาณ เจ็ดสิบคนนะคะประกอบด้วยหัวหน้าส่วนราชการและก็ผู้อำนวยการสถานศึกษาผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนนะคะรวมทั้งผู้นำทางศาสนาด้วยนะคะ ในเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติและอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ การนี้สำนักศิลปากรที่สิบนครราชสีมาต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดโครงการบรรยายทางวิชาการประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอเรียนเชิญค่ะ
กราบนมัสการพระอธิการ จริตจันทวันโนเจ้าวัดวัดบัวตะเคียนนะครับ แล้วก็ พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ แล้วก็เรียนผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่สิบนครราชสีมา ท่านวัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ท่าน หัวหน้าส่วนราชการผู้แทนหัวหน้าส่วนราชการ ท่านหัวหน้าอุทยาน ประวัติศาสตร์พนมรุ้ง ท่านผู้อำนวยการ สถานศึกษา ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ผู้นำท้องที่ด้วยนะครับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ สวัสดีกับท่านผู้เข้าร่วมโครงการทุกคนครับ วันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ครับนายทัชกรหัตถาธยากุลได้มอบหมายให้กับผมนาย อนุพงศ์สุขสมิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์มาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการบรรยายทางวิชาการ กลุ่มเทวสถานปราสาทพนมรุ้ง ปราสาทเมืองต่ำ และปราสาทปลายบัด สู่มรดกโลกครับ ตามที่ ปรากฏข่าวดีเมื่อปีที่ผ่านมาคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ว่าปราสาทหินพนมรุ้ง โบราณสถานที่สำคัญในจังหวัดบุรีรัมย์ของเราเนี่ยได้รับการเสนอชื่อ บรรจุไว้ในบัญชีรายชื่อเบื้องต้นของศูนย์มรดกโลก องค์การยูเนสโกแล้วนั้น ทางจังหวัดบุรีรัมย์ตลอดจน พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคน ต่างให้ความสนใจในข่าวนี้ด้วยความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ทราบจากคณะทำงานว่านับจากวันนี้เรามีระยะเวลา สิบ ปี เพื่อดำเนินการศึกษารวบรวมข้อมูล จัดทำแผนงาน และดำเนินการตามแผนบริหารจัดการอนุรักษ์และพัฒนาพื้นที่ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ ตามข้อกำหนด และหลักเกณฑ์ของคณะกรรมการมรดกโลกสากล นั่นหมายความว่าปัจจุบันเรายังไม่ได้เป็นมรดกโลกแต่เราได้รับการรับรองไว้ในเบื้องต้นแล้ว ขณะนี้จึงอยู่ระหว่างกระบวนการทำงานเพื่อจะทำเอกสารฉบับสมบูรณ์ เพื่อนำเสนอคณะกรรมการมรดกโลกสากลพิจารณาเป็นลำดับต่อไป ในวันนี้ จึงนับเป็นนิมิตหมายอันดีของการเริ่มต้น ขับเคลื่อนการดำเนินงาน นำเสนอกลุ่มเทวสถานปราสาทพนมรุ้งปราสาทเมืองต่ำและปราสาทปลายบัดสู่มรดกโลกด้วยกิจกรรม บรรยายทางวิชาการเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจแก่หน่วยหน่วยงานราชการ และประชาชนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ กระผมขอขอบคุณอุทยาน ประวัติศาสตร์พนมรุ้ง สำนักศิลปากรที่สิบนครราชสีมากรมศิลปากร ที่ได้จัดกิจกรรมดีๆในวันนี้อาจจะก่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้เข้าร่วมฟังการบรรยาย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งซึ่งส่วนหนึ่งเป็นหัวหน้าส่วนราชการผู้อำนวยการสถานศึกษาผู้นำองค์กรปกครองท้องถิ่นผู้นำชุมชนได้รับทราบ ข้อมูลความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องชัดเจนเกี่ยวกับมรดกโลกและกระบวนการนำเสนอ แหล่ง โบราณสถานสู่มรดกโลกและช่วยเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ขยายการรับรู้สู่ประชาชนในพื้นที่ต่อไปครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ผมผมไม่ไม่กล้าออกนอกสคริปต์เพราะว่าที่ผมกล่าวมาเนี่ยก็คือสาระสำคัญของการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับในส่วนที่คณะผู้จัดได้จัดมานะครับ ก็ ก็เป็นตามที่ที่ผมได้ได้อ่านให้กับ ท่านผู้เข้าร่วม กิจกรรมครั้งนี้ได้รับทราบครับ ประเด็นหนึ่งที่ผมจะอยากจะสื่อสารในนามของจังหวัดบุรีรัมย์ก็คือว่า จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย ในทุกภาคส่วนของจังหวัดเนี่ยได้ ให้ความสำคัญในเรื่องของ อารยธรรมนะครับ สะท้อนจากยุทธศาสตร์ เป้าหมายการพัฒนาจังหวัดนะครับเราเราบอกว่าเราคือศูนย์กลางของอารยธรรมของ และกีฬามาตรฐานโลกครับแล้วก็ ในเรื่องของเกษตรปลอดภัยและก็สังคมสันติสุข เรื่องอารยธรรมขอมเนี่ยเป็น keyword แรกเลยของจังหวัดบุรีรัมย์ที่เป็นเป้าหมายเป็นยุทธศาสตร์ของการพัฒนาจังหวัดของเรานะครับ นั่นคือเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดเมื่อพิจารณาดูในเรื่องของ คำขวัญของจังหวัด ก็เป็นคำแรกเหมือนกันว่าเราคือเมืองปราสาทหิน แล้วก็เป็นถิ่นภูเขาไฟผ้าไหมสวยรวยวัฒนธรรมเลิศล้ำเมืองกีฬา ความเป็นเมืองปราสาทหินก็เป็น คำแรกของจังหวัดจังหวัดนี้ครับอันนี้ก็เรียนว่า แต่ดั้งแต่เดิมแต่ไหนแต่ไรรวมทั้งปัจจุบันเนี่ย ความสำคัญของจังหวัดบุรีรัมย์ เราเห็นความสำคัญในเรื่องของปราสาทหินนะครับ และอารยธรรมของโบราณอยู่นะครับอันนี้ก็คือมุมมองของ นักคิดในเชิงพัฒนาแต่วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่ พี่น้องเรานะครับที่เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยจะได้รับฟัง ความรู้ความคิดในเชิง วิชาการทางด้าน ประวัติศาสตร์ทางด้านโบราณคดี ทางด้านวัฒนธรรมนะครับจากผู้รู้จริงๆเนี่ย ในมุมนี้เป็นมุมหนึ่งที่ที่เราก็อยากรับรู้เหมือนกันว่า จังหวัดเองอาจจะมองที่นี่คือ อารยธรรมสำคัญแล้วก็ สร้างประโยชน์ให้กับชุมชนเหลือเกินแล้วก็ ที่แห่งนี้เนี่ยผู้บริหารของ สถานที่แห่งนี้คือหัวหน้าอุทยานพนมรุ้งเนี่ยได้มีความกรุณากับทางจังหวัดครับเรารู้จักพนมรุ้ง ก็ตั้งแต่ที่มี อย่างแพร่หลายตั้งแต่คราวที่เกิดเหตุการณ์ทวงคืนทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ จากพิพิธภัณฑ์ที่ชิคาโก แล้วทำให้บุรีรัมย์และก็พนมรุ้งเป็นที่รู้จัก ต่อเนื่องจากนั้นมาเราก็จะมี นำพนมรุ้งเนี่ยเป็น ประเด็นในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับให้พี่น้องประชาชนเข้ามาชมกันนะครับในช่วงของ เดือนที่มี เดือนที่มีอะไรนะครับ ตะวันนะครับหรือแสงอาทิตย์เนี่ยลอดช่องครบทุกประตูของปราสาทสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเชิงมิติในเรื่องของพนมรุ้งเนี่ยช่วยในเรื่องของการท่องเที่ยวช่วยในเรื่องของการ ประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับแต่มุมหนึ่งที่ทางผู้จัดและก็ผมได้กล่าวไปตามคำกล่าวที่ทางผู้จัดได้จัดขึ้นคือ เราจะ นำปราสาทพนมรุ้งปราสาทเมืองต่ำและก็ปราสาทปลายบัดเนี่ยเข้าสู่มรดกโลกแต่มรดกโลกนี่คืออะไรอันเนี้ย ทาง หัวหน้าส่วนราชการหรือผู้เกี่ยวข้องที่มาร่วมงานในวันนี้ก็ต้องเข้าใจว่า มรดกโลกคืออะไรแล้วถามว่าเราได้อะไรจากการเป็นมรดกโลกคำว่าได้อะไรเนี่ยคงไม่ใช่ว่าเราได้เงินได้การท่องเที่ยวได้อะไรเนี่ยแต่ถามว่า คือคนทั้งโลกได้อะไรด้วยแล้วเราถึงคนในชุมชนได้อะไรก็จะเป็นเรื่องเชื่อมโยงกันต่อไปนะครับอันนี้ เรียนให้ทุกท่านทราบว่าจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยมีความจริงจังและจริงใจนะครับในเรื่องของ การทนุบำรุงวัฒนธรรมและก็การนำวัฒนธรรม ต่างๆเนี่ยมาเป็นประเด็นในการพัฒนาแล้วก็เสริมสร้างให้ชุมชนโดยรอบแล้วก็ จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ภูมิภาคของ ตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนครชัยบุรีเนี่ยได้ประโยชน์ไปพร้อมกัน แต่เราก็ต้องการองค์ความรู้ที่จริง ที่มุมสำคัญสำคัญที่ เราก็ไม่รู้เราก็ไม่ทราบนะครับต้องผู้เชี่ยวชาญที่ทางคณะผู้จัดได้เชิญมาในวันนี้เราก็จะมีมุมมองแลกเปลี่ยนกันนะครับ ก็พูดมาในมุมของจังหวัดในนามท่านผู้ว่าจังหวัดว่าจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยรวมทั้งส่วนราชการบุรีรัมย์เนี่ยจริงจังและก็ตั้งใจในการที่จะพัฒนา สถานที่สำคัญสำคัญของที่อยู่ในเขตพื้นที่เนี่ยให้ดีให้ได้ให้ให้ได้มีการพัฒนา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องการความรู้เหมือนกันที่ที่เราจะนำไปขับเคลื่อนอย่างถูกต้องครบถ้วนรอบด้านนะครับ วันนี้ท่านนายอำเภอก็ได้กรุณามาอยู่กับเราด้วย ครับสุดท้ายนี้นะครับในนามของจังหวัดบุรีรัมย์และพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดบุรีรัมย์ มีความยินดีและก็พร้อมให้การสนับสนุน และร่วมมือกับ กรมศิลปากรในทุกๆด้าน เพื่อการนำเสนอแหล่งมรดกศิลปวัฒนธรรมของชาติสู่มรดกโลกต่อไปบัดนี้ได้เวลาอัน สมควรแล้วนะครับก็ผมขอเปิดโครงการบรรยายทางวิชาการประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องกลุ่มเทวสถานปราสาทพนมรุ้งปราสาทเมืองต่ำและปราสาทปลายบัดสู่มรดกโลกแล้วก็ขออำนวยพรให้การจัดกิจกรรมครั้งนี้จงประสบความสำเร็จสมดังเจตนารมณ์ทุกประการสวัสดีครับ